นี่โชว์รูมเธอมีคันนี้ด้วยเหรอ ทุกคน นี่เป็นรถที่นักสะสมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ มันเลิศมากนะคะ ตัวนี้นะคะ GTR R สามสิบสอง ราคาน่ารักมากๆห้าล้านมีทอน เออจริง ๆ คันนี้มา มาดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่คันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นนักสะสมตัวยงนี่คือ ราคาตัวนี้มีแต่ขึ้นกับขึ้น ขึ้นกับขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วอาจจะแบบว่าไม่ได้ชอบคันนี้เท่าไหร่ แต่ แต่อย่าเพิ่งค่ะ แต่ค่อนข้างมีเงินเหลือนะคะ แล้วคันนี้จะต้องบอกเลยว่าจะต้องเริ่มสะสมแล้ว แล้วอย่างนึงนะคะ วันนี้นะคะ อยากได้คันนี้มากๆเลย ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ผู้ชายค่ะ ซื้อให้หนูเลยค่ะ ยังไม่พอรถปีนี้นะคะ เป็นปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ลูกค้าขา รถปีดีมากๆเลยนะ ไม่มีอะไรที่คุ้มกว่านี้แล้วนะคะ ยังไงวันนี้แวะมาชมรถกันก่อนได้ที่ Garage แปดแปดแปด นะคะ ราคา ห้า ล้านมีทอนเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะคะสำหรับนักสะสมแล้วใครๆที่สะสมตัว GTR สามสิบสอง ตัวเนี้ยจะรู้ดีเลยว่ารถรุ่นนี้มันเร็วแรงแค่ไหนนะคะ ต้องไปจัดแล้วค่ะ บ๊ายบาย